มอสครับคุณยายเก็บขยะมาบอกคุณยายรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเอาข้าวให้ นี่กับข้าวอยู่หลังบ้านใช่ไหม แม่จ๋าแม่ดูด้วยแม่จ๋ามาเลยจ้ะ น้องขอข้างนี้ ข้างเดียวค่ะแม่ นิดนึงนะลูก
นิดนึงลูก
พี่ทำให้ค่อยๆ
โป๊ะดูน้องเอาหมอนปิดหน้า
โอ้เอ็นดู พี่สัญญา พี่จะทำค่อยๆให้ครับ
อดทนนิดนึงลูก
ปิดเทอมหรือยังครับ สอบเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะได้ไป
ทำไมเสียงอย่างนั้นล่ะลูก
นิดเดียว
ทนหน่อยลูก
นิดเดียวครับนิดเดียว
นิดนึงนิดนึงคุณดูมือเก่ง
ไม่เจ็บไม่เจ็บ ไม่เจ็บครับสัญญา
นิดนึงลูก
คุณตาหนึ่งง่ายง่ายง่ายนั่งสบายสบายเฮ้ยเสียงอะไรหล่นวะ คุณตาเสียงอะไรหล่นวะ เดี๋ยวบอกให้นั่งรอ
อืม
ไม่มีแผลไม่มีเลือดนะครับ วันนี้น้องอยากได้อันเดียวใช่ไหมครับ
นะอีกอีกฝั่งนี้ต้องเอาออกไหมคะ
จริงๆต้องเอาออกค่ะ แต่ถ้าน้องไม่อยากได้ น้องไม่อยากตัด น้องกลัวอยู่ เราค่อยๆตัดไปก็ได้
เอาออกเลยไหมลูกทีเดียวฝั่งเนี้ยให้ฝั่งนู้นไม่ต้องตัดแต่ตัดฝั่งนี้